อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ ผมแอดแมวนะฮะ วันนี้จะมาพาวิ่งเก็บกล่องลูน่านะ ทุกๆชั่วโมงเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยก็คือ ถ้าเกิดเราเล่นคนเดียวก็ต้องมีบ้านไฮนะฮะ แล้วก็เต็นท์เนาะ เราจะวิ่งอยู่ประมาณสี่เมืองนะครับ เพื่อเก็บกล่อง อืม เก็บกล่องสี่เมือง อืม เปิดไฟดีกว่า สว่างสว่างหน่อย เก็บกล่องสี่เมืองนะ มีเมืองอะไรบ้างครับ เมือง Rotten Saddle นะฮะ ทั้งหมดเจ็ดกล่องนะฮะ ตามด้วย Blackfell นะฮะ จะสังเกตว่าผมมีบ้านไฮ ถ้าเกิดเล่นคนเดียวต้องมีบ้านไฮนะฮะ เอาไว้วาร์ป อืม นี่ฮะ มีบ้านไฮนะ แต่ถ้าเกิดเรามีสี่คนก็ให้จัดตี้กันสี่คนครับ เสร็จแล้วก็ให้แต่ละคนอะวางเต็นท์ของตัวเอง วางเต็นท์ของตัวเองไว้แต่ละจุดแต่ละจุดทั้งหมดสี่เมืองเนาะ ก็สี่เมืองก็มี Rotten Saddle Blackfell Evergreen แล้วก็ Blackfell Oilfield ทั้งหมดสี่เมืองครับ ก็จะเป็นห้าบวกสี่เป็นเก้าบวกอีกสี่ก็จะเป็นสิบสามบวกอีกเจ็ดก็จะเป็นยี่สิบ จะมีเวลาเหลืออีกนิดนึงสามารถกลับมาวิ่งเก็บตรง Rotten Saddle ได้ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนต้องมีรูบิกครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นคนเดียวโซโล่เนาะทำบ้านไฮก็ต้องมียายาเขาเรียกว่ายาลด cooldown warp นั่นเองครับ อืม อันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียม เราก็จะเริ่มวิ่งเก็บลูน่านะฮะ ตอนช่วงเวลานาทีที่ห้าสิบสองในชีวิตจริงครับ นาทีที่ห้าสิบสองในชีวิตจริงนะฮะ อืม สักครู่นะ แป๊บหนึ่ง ปิดเปิดไฟแล้วมันสว่างจ้าซะเหลือเกิน โอเค พร้อมยัง พร้อมยัง นาทีที่ห้าสิบสองในชีวิตจริงนะฮะ ก็มันจะมาทุกๆกี่นาทีนะ เวลา ขอไปดูเวลาหน่อยสิ เนี่ยฮะ ตอนนี้ สิบเจ็ดจุดสี่เก้า แล้ว เดี๋ยวพอนาทีที่ห้าสิบสองปุ๊บ ลูน่าจะมา ดูเวลาไว้นะครับ เฮ้ย มีคาดเคลื่อนนิดนึงว่ะ มีคาดเคลื่อนนิดนึงว่ะ ห้าสิบสอง แล้วแต่ว่าลูน่ายังไม่มา มีคาดเคลื่อนอ่ะ โอ้ ผมพลาดละ <laughs> พลาดละ พลาดละ โอ้ย ลูน่ากำลังจะมาแล้วครับ ลูน่ามาตอนที่นาทีที่ห้าสิบสองกับอีกกี่วินาทีฮะ ห้าสิบสองกับอีกกี่วิวะ ใกล้ละใกล้ละ ห้าสิบสองกับอีกสามสิบวิป่ะ ยังยังยังอ่ะ โอเค ลูน่ามาแล้วฮะ ห้าสิบสองกับอีกสามสิบวินาทีครับ <laughs> กะจะเอาเป๊ะเลยขนาดนั้นนะเรา โอเคครับ วิ่งฮะ วิ่งยาวๆเลยครับ กล่องแรกครับ ถ้าเกิดกล่องไม่รีให้เรารีดีเอ่อ re login ฮะ รีบเข้าเลยครับทำเวลาฮะ ถ้ากล่องไม่รีให้ re login ก่อน อย่างแรก พอ re login ปุ๊บ เราก็ลุยกันต่อได้ครับ โอ้โอ้มาแรงมาแรงมาแรง อันนี้กล่องเจ็ดสิบห้าฮะ เก็บกล่องให้เรียบร้อยครับ ไปแล้วเราก็รีบวิ่งทำเวลาด่วนๆเลยฮะ กล่องที่หนึ่ง ต่อไปกล่องที่สองครับ ไปกล่องครับ เจ็ดสิบห้า ในระหว่างที่เราเปิดกล่องอยู่ก็อย่างที่เห็นฮะ เราสามารถยิงได้ยิงมอนได้นะฮะ เดินได้ด้วยบอกไว้ก่อน รีบเดินเลยครับ อย่าช้าทำเวลา เปิดไฟ โอ้ยจับ ว่าจะรีบทำเวลานะ ก็จะมีช่วงตัวขัดขวางการทำเวลาของเรา เห็นบอสไหมฮะตรงนั้นสามตัวเจ็ดสิบห้า รีบเปิดครับ ร้อยยี่ฮะ ในขณะที่เรากำลังเปิดกล่องอยู่เราสามารถเดินได้ด้วยครับ รู้รู้ไว้เลยนะฮะน้องในระหว่างที่เราเปิดกล่องอยู่เราสามารถเดินได้ครับ อืมเดฟปรับใหม่แล้วเดินได้ เปิดกล่องอยู่เดินได้ โอ้โห กล่องห้าสิบ เดินฮะเดิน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 หลบ โอ้โห เดินหลบไม่ไหวเนี่ยอย่างเงี้ย monster ก่อกวนจริงๆเลย ไปครับรีบไปรีบไปทำเวลา บางทีอาจจะได้อาจจะได้น้อยหน่อยนะฮะเพราะว่า monster กวนใจมากรอบนี้ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าอีกแล้วอะไรวะ เจ็ดสิบห้ารัวๆเลย หลังจากเราเก็บครบแล้วให้เรา warp ไปที่พิกัดต่อไปของเราฮะ ก็คือบ้านไฮ ถ้าไม่ใช่บ้านไฮก็เป็นให้เพื่อนดึงให้ให้เพื่อน warp ไปแล้วให้เพื่อนดึงเรานะครับ อืม อ่ะ พอเรา warp มาปุ๊บเราก็วิ่งเก็บกล่องเลยครับ เราจะวิ่งทั้งหมดสี่เมือง มันจะมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยตอนที่เก็บเมืองสุดท้ายเสร็จ ถ้าไม่มีอะไรมาก่อกวนเราเวลาเราเก็บกล่องมากนัก โอเครีบไป ตอดหน่อยฮะ ให้คนอื่นเขาทำ damage ไปแล้วเราก็ตอด แค่นี้พอ เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บของได้ พยายามขับรถจอดให้มันตรงจุดให้รถไม่ล้มนะฮะ เอ้า ไม่ได้เฉย ไป โอ้โห super anomaly ด้วย แม่งเอ้ย เวลา เสียเวลากับ super anomaly แน่อย่างเงี้ย เจออะไรไม่เจอเจอ super anomaly โอ้ กล่องห้าสิบด้วย เสียเวลาโคตร รีบเก็บรีบไป เจออะไรไม่เจอมาเจอ super anomaly ให้ตายเถอะ มาเจอ super anomaly ในเวลานี้วะ ยืนแคมป์เลยนะ super anomaly เนี่ย สิบห้า โอเค โอเค รีบทำเวลาฮะ ไปฮะ ตอนนี้เรามาอยู่เมืองที่สองนะ รีบทำเวลาครับ ใช้ยา reset cooldown แล้วก็เปิดกล่อง โอเค warp เลยครับ เราจะไปแบ็กเฟลเมืองสุดท้ายนะ เพราะว่า เอ่อ เรียกว่าไงเดีย เมืองแบ็กเฟลคนมันเยอะแล้วมัน lag นะฮะ มัน lag คนมันเยอะมัน lag บางทีเรียกรถรถไม่ออกอะไรเงี้ยฮะ เราก็จะไม่ไม่ไปแบ็กเฟล แบ็กเฟลเราจะไปสุดท้ายเลย เป็นแบบตัวเลือกสุดท้ายเลย แบบว่าไปสุดท้ายเลยอะไรเงี้ย อืม โอ้กล่องร้อยยี่ว่ะ ได้หมาเวลสี่มาเพิ่มตัวนึงโอ้โห super normally อย่าเพิ่งมาตอนนี้ดิ โอ้ โอ้โห จับเฟล เสียเวลาจับสัตว์เนี่ย จับติดง่ายๆหน่อยก็ได้ไหม โอ้โห เสียเวลาจับมากเลย ใกล้เที่ยงคืนแล้วฮะ กล่องร้อยยี่ โอเค เป็นแค่วิวสี่นั้นจับยากเฉย ห้าสิบ เนี่ยฮะเส้นทางการวิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยแนะนำอย่างนี้ฮะ มา อย่า reset cooldown ฮึบ โอ้โห ตบเลยเหรอ มาไปแบ็คเฟลต่อด่วน ตอนนี้ก็เที่ยงคืนในเกมแล้วนะฮะ ก็ เที่ยงคืนครึ่งแล้วด้วย รีบเก็บแบ็คเฟลแล้วรีบกลับไปเมืองลอตเทนเซดเดิลเมืองแรกครั้งหนึ่งครับ อันนี้พาวิ่งไงนะ ได้ประมาณสัก น่าจะน่าจะได้สักยี่สิบเจ็ดกล่องได้มั้ง ถ้าเกิดแบบว่าไม่ติดขัดอะไรนะ ยี่สิบเจ็ดกล่องโดยประมาณ ห้าสิบ เดี๋ยวต้องนั่งปรับแสงกล้องอะไรใหม่อีกรอบหนึ่ง ยังไม่มีเวลานั่งปรับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องนั่งปรับนั่ง test ให้มันเข้าที่ อันนี้เจ็ดสิบห้า ใกล้ตีหนึ่งละ ไปด่วน พยายามจอดรถให้มันแบบว่าพร้อมไปต่อฮะ บางทีเรียกรถมันเรียกเรียกไม่ออกใช่ไหม เปิดเปิดกล่องก่อน อันนี้เจ็ดสิบห้า ตัว super normally อยากจะยิงนะ เดี๋ยวค่อยยิงแล้วกัน ทำเวลาทำเวลา เหลือเวลาประมาณสองชั่วโมงในเกม ขับรถแบบจอดสวยๆ อ่า เสร็จแล้วเราก็เปิดกล่อง ขับรถจอดสวยๆแล้วเปิดกล่อง เจ็ดสิบห้า อืม มีคนอื่นเขาทิ้งรถกัน เราแม่งขับรถจอดสวยๆแล้วก็เปิดกล่อง <laughs> โอเค เรายังเหลือเวลาไปเก็บเมืองแรกอีกรอบหนึ่งได้ฮะ Rotten Saddle ปะ reset cooldown ก่อน อืม ใช้ยา reset cooldown ครับ แล้วก็วิ่งเก็บต่อ ใจเย็นๆ ค่อยๆวิ่งไปฮะ แต่การจะวิ่งแบบผมได้เนี่ย จะต้องแบบว่ามี Lunar Whisper ระดับหนึ่งแล้วนะ ก็คือแบบยอมสละเวลาสักชั่วโมงหนึ่งในการฟาร์ม เอ้ย สักสิบห้านาที เออ เพื่อไปฟาร์ม Lunar Whisper เอาไว้ก่อน อ่า แล้วค่อยวิ่งฟาร์มอันนี้อีกทีหนึ่ง จะได้แบบวิ่งเก็บกล่องได้ชิวๆสบายๆ หลังจากที่เรา warp กลับมาตรงจุดแรกของเราเมือง Rotten Saddle แล้วเนาะ อ่า แล้วก็ re-login อีกรอบหนึ่งฮะ แล้วก็เข้าใหม่วิ่งเก็บกล่องเจ็ดกล่องอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ประมาณสักยี่สิบเจ็ดกล่องโดยประมาณนะฮะ อืม ถ้าเกิดทันเวลานะ อืม แต่ต้องโหลดเข้าโหลดออกเร็วหน่อยนะ ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะฮะ ต้องทำเวลาแล้ว อืม เริ่มเก็บใหม่ รีบวิ่งเลย วิ่งเลยด่วนเลย อย่างไวเลย แข่งกับเวลาแล้วฮะ ดูด้านขวาบนไว้ ใกล้ๆ minimap เห็นไหม อ่า อันนี้ห้าสิบ อ่ะ เราก็มีแวะตีบอสบ้างอะไรบ้าง เพื่อเก็บแต้ม Lunar Whisper เพิ่มนะฮะ ยังมีเวลาอยู่เรารีบไปเร็ว อะไรไม่จำเป็นเราก็วิ่งผ่านได้วิ่งผ่านเลยฮะ บอสไม่ออกนะ นี่ก็บินตามนะรำคาญ อันนี้กล่องเจ็ดสิบห้า มีอะไรเดินมา โอเคเรียบร้อย เก็บปืนวิ่ง เหลือเวลาในทีเดียว นี่ทำเวลาเลย จะได้กี่กล่องได้ถึงยี่สิบเจ็ดกล่องป่ะ เจ็ดสิบห้า รีบวิ่ง ที่จริงใช้รถก็ได้นะแต่ว่าบางครั้งเรียกรถแล้วรถไม่ออกอะไรเงี้ยรถออกช้าอะไรเงี้ยมันก็เสียเวลานะครับวิ่งเอาดีกว่าถ้าเกิดมียาบัฟวิ่งไปก็จะดีมาก นี่กล่องห้าสิบ รีบวิ่งเลย บอสโผล่ไหมไม่เห็นบอสนะ ไม่เห็นบอสนะบอสไม่ออกนะโอเค ห้าสิบ ได้ยี่สิบเจ็ดกล่องอะรอบเนี้ย ประมาณยี่สิบเจ็ดกล่องทันทันทันยี่สิบเจ็ดกล่องทัน ยังเหลือเวลาอยู่ มาต่อไปกล่องสุดท้ายก็กล่องที่ยี่สิบเจ็ด ยังเหลือเวลาด้วยเออ ยี่สิบเจ็ดกล่องยังเหลือเวลาด้วย ห้าสิบโหกล่องร้อยยี่ไม่ออกเลยเว้ย เรายังเหลือเวลาอีกนิดนึงฮะครบละ ร้อยยี่อ่าทั้งหมดยี่สิบเจ็ดกล่องนะฮะ ระหว่างนี้ผมก็อ่ะเนี่ยเวลาใกล้หมดแล้วมานั่งตัดไม้เล่นดีกว่าเผื่อมอนออกอ่ะ เผื่อมอนออกก็ยิงมอนเล่นด้วยอ่ะ <laughs> ยิงมอนเล่นได้อยู่อ่ะพอจะมีเวลามายิงมอนเล่นได้อ่ะเอ้ย เอาวะเวลายิงมอนเล่นก็มา มีเวลายิงมอนเล่นด้วยอ่ะ <laughs> โอเคประมาณนี้ฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง ก็เทคนิคในการเล่นของแอดแมวนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะก็คือแอดแมวจะวางอ่าเขาเรียกว่าแคมป์เอาไว้ตรงจุดเริ่มต้นของแอดแมวตรงนี้นะครับแล้วก็ บ้านไฮนะฮะบ้านไฮบ้านไฮหนึ่งสองสามบ้านไฮ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนอื่นแบบว่าพี่ผมไม่มีตัวไก่อ่ะผมไม่มีบ้านไฮตัวไก่ทำไงดีเออก็สามารถสร้างตี้กับเพื่อนสี่คนได้สร้างตี้สี่คนนะฮะเพื่อเอามาทำเป็นจุดวาร์ปนั่นเองครับก็ให้เพื่อนอ่ะวางแคมป์ไว้เลยฮะแคมป์ของคนที่คนที่หนึ่งแคมป์ของเพื่อนคนที่หนึ่งแคมป์ของเพื่อนคนที่สองแคมป์ของเพื่อนคนที่สามจะวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะฮะตรงจุดที่เรียกว่าเอาไว้วาร์ปก็สมมุติว่าเราวิ่งเก็บเมืองแรกเสร็จแล้วใช่ไหมเมืองลอเทสเซนเดอร์เราวิ่งเก็บแล้วใช่ไหมปุ๊บ วิ่งไปเมืองที่สองต่อก็ให้เพื่อนวาร์ปไปครับวาร์ปลงแคมป์พอเพื่อนวาร์ปลงแคมป์ปุ๊บใช้รูบิกดึงเราไปแล้วก็เก็บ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 พอเก็บกันเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อน อ่าคนต่อไป warp ลงคายอ่าลงแคมป์แล้วก็ใช้รูบิกดึงเหมือนเดิมอืมแล้วก็วิ่งเก็บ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 พอเก็บเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้เพื่อนคนต่อไปอ่ะ warp ลงแคมป์ของตัวเองแล้วก็ใช้รูบิกดึงแล้วก็เก็บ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 สุดท้ายแล้วนะฮะก็ ให้พากัน warp มาตรงนี้ก่อนก็คือตัวเราเราวางแคมป์ตรงนี้เนาะแล้วก็พาเพื่อน warp ลงตรงนี้แล้วก็ re-login ทั้งตี้แล้วก็วิ่งเก็บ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 ก็ประมาณนี้นี่คือเทคนิคการวิ่งเก็บลูน่าฉบับแอดแมวนะฮะอ่าสำหรับใครที่งงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละบ๊ายบายอ้อลืมฝากกลุ่มเฟซแล้วก็ร้านรับจ้างด้วยนะฮะแป๊บหนึ่งนะอันนี้กลุ่ม Facebook นะครับอันนี้ร้านรับจ้างนะฮะโอเคไปละ